ถ้าสมมุติแม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะเพราะศพนี้แม่แม่ฝากน้าสาว เพราะเงินนี่แม่ สะสมไว้กับ คนเงินคนแก่ก็ดีสบายใจได้โลกกันออกมั่ง ความเครียดความอะไรได้โลกโลกโลกล้างกันมั่ง
ก็สบายใจขึ้น
ค่ะอภัยให้ทุกอย่างแหละ เพราะได้คุยกันนะได้รู้ว่าเขาผิดตรงไหนทำไมผิดตรงไหนที่เราไม่นั่นกับเขาได้รู้ สิ่งที่เขาไม่พูดเขาก็เขาก็พูด
หลังจากความพลัดพราก สามสิบห้า ปีระหว่างพี่หญิงกับแม่ได้ปิดฉากลง ประตูหัวใจที่ถูกปิดตายเพราะทิฐิ ก็เปิดออกอีกครั้งด้วยพลังของหัวใจและคำว่าสายเลือด ตอนนี้แม่ลูกดูเหมือนจะเข้าใจกันแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้ทั้งคู่ได้พูดคุยและปัดฝุ่นความคิดถึงนะครับ
แล้วแม่นอนอยู่ไหนเนี่ย
นู่นน่ะ
เอาเมื่อก่อนอยู่ทางโน้นไม่ใช่แม่
อยู่นู่นท่านไอ้ท่านนัน อันนี้เขาลื้อเขาเอาที่ก็เลย น้าพองแฟนน้าแฟนน้าสาว เขาให้อยู่เขาทำให้
อืม
แกก็มาอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียว
แล้วแม่กินยังไง
ที่นี่เขาก็ให้
อ๋อ
เขาให้แม่เดือนละกระสอบเดือนละถุงห้ากิโลที่บดคริสนะเขาส่งให้ทุกทุกเดือน
โอ้ อืม
กับข้าวอ่ะปลากระป๋องไข่นี่เขาจะส่งให้เพราะเขาช่วย
อ๋อ
ไอ้ ถ้าสมมุติแม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะเพราะศพนี้แม่แม่ฝากน้าสาว เพราะเงินนี่แม่ สะสมไว้กับ คนเงินคนแก่ ถ้าถ้าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็ได้แค่สองสามหมื่น ก็พอแล้วอยากจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ว่า
ไปอยู่แล้วแหละแม่มาอยู่แล้วแหละ
อืม อืม
ตามหาแม่ขนาดนี้แล้ว
ขึ้นไปดูแต่บนห้องจะเอาอะไรแม่ ยี่สิบกว่าปีแล้วอยู่คนเดียวแบบนี้ สบายไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนกับใคร ค่ำห้าโมงก็เข้าบ้านกินข้าวแล้วก็นอน
อืม
วันอาทิตย์ก็แม่ก็ไปมุ่นไปโบสถ์
ที่ไหน
ที่ตรงนี้
ที่เห็นแม่สำริดแกยังแข็งแรงแบบนี้ ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด ปีเข้าไปแล้วนะครับ อีกเรื่องที่เต้ยยังไม่ได้บอกทุกคนก็คือ จริงๆตาข้างขวาของแม่มองไม่เห็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุครั้งนั้น แต่ว่าแม่ก็ยังยืนยันกับเต้ยที่จะขออยู่ที่นี่แหละ เพราะไม่อยากไปเป็นภาระให้กับลูกๆครับ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ